สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ เดินตามทางนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆพี่ๆนะครับ เดินชมริมธารนะครับ เดินตามห้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ครับเพื่อนๆพี่ๆครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นบ่อที่เขาใช้นำไป รดน้ำต้นไม้นะครับ นี่ก็จะเป็น บ่อที่เขากั้นไว้นะครับ ส่วนนู่นก็จะเป็นไร่ของเขานะครับ นู่นนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันต่อเลยครับ ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็จะเป็นอีกบ่อนะครับ ที่เขาใช้นำไปทำ เกษตรกรนะครับ เพื่อนำไปรดต้นไม้นะครับ พวกสมุนไพรพิมเสมหรือผักอย่างอื่นนะครับ นี่ก็จะเป็นอีกบ่อนะครับ น้ำก็ไม่ลึกมากนะครับ เราก็จะขึ้นไปดูกันต่อนะครับ เราก็จะขึ้นไปถึงข้างบนนู่นเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ ระหว่างผมเดินขึ้นมาผมก็ได้เจอกับลูกไม้อะไรก็ไม่รู้นะครับ ใครที่รู้ก็ช่วยกันคอมเมนต์ได้นะครับ นี่นะครับ ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะครับ แต่ดูผลแล้ว นี่นะครับ ผลของมันนะครับ นี่ครับ ผลของมันก็จะเป็น แบบนี้นะครับ นู่นครับ ครับ ถ้าพร้อมก็เราก็ไปกันต่อท่านผู้ชมครับ ผมได้เจอปลานิลนะครับ นู่นนะครับ ไม่รู้ว่าท่านผู้ชมเจอกันหรือเปล่านะครับ แต่เมื่อกี้ผมเจออยู่นะครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ทางเดินของเรารกมากเลยนะครับ เพราะแถวนี้ไม่ค่อยมีคน เดินแล้วนะครับ เมื่อก่อนก็จะไม่รกขนาดนี้นะครับ ตอนผมยังเด็กๆนะครับ มันไม่รกขนาดนี้นะครับ และอีกอย่าง เดี๋ยวนี้ก็ไม่มีคน หากินแล้วนะครับ ตามห้วยตามอย่างนี้หาเด็ดผักนะครับ เราก็จะเดินขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับ อึ๊บ โหท่านผู้ชมครับ รกมากเลยนะครับ ห้วยเส้นนี้ก็ น้ำสะอาดใสมากเลยนะครับ เราก็จะขึ้นไปดู ข้างบนเลยนะครับ ลูกปลาเต็มเลยนะครับ นี่ ลูกปลามัน เยอะมากเลยนะครับ เราเดินตามอย่างนี้ก็ต้องระวังนะครับเพราะบนหินนี้มีแต่ขี้ตะไคร่ทั้งนั้นเลยนะครับ อาจทำให้เราล้มลื่นหัวฟาดหินแตกได้นะครับ ควรเดินระวังกันนิดนึง นี่ลูกปลาครับ นู่นนะครับ ไปนู่นแล้วครับ โอ้ลูกปลาเยอะมากนะครับ สายตกปลานี่พลาดไม่ได้เลย ลูกปลาเยอะมาก นี่ก็เป็นน้ำตก นี่ครับ น้ำตกสวยมากเลยนะครับ เราก็จะขึ้นไปต่อเลยนะครับ ทางลื่นมากครับทาง ลื่นมาก โหรกมากเลยครับท่านผู้ชม โอ้ย นู่นนะครับลูกปลา ไม่รู้แม่ปลาไปไหนหมดเจอแต่ลูกปลา เนี่ยลูกปลาเต็มมากนะเต็มเลย โอ้ย โหลูกปลาเพียบเลยครับ ตรงนู้นผมก็อยากไปนะท่านผู้ชมแต่รกมากอ่ะมุดไม่ได้เลย โหสวยมากตรงนู้น มุดไม่ได้เลยครับรกมากกิ่งไม้ล้มนะครับ นี่นะครับ โห เราไปทางนี้กันดีกว่า เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันเลยครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมเดินมาครับผมก็ได้เจอกับบ้านร้างนะครับ นู่นครับน่ากลัวมากนะครับ บ้านร้างนะครับ ผมก็อยากเข้าไปดูอยู่นะครับ น่ากลัวมากครับขนผมลุกหมดเลยนะครับ น่ากลัวมาก ผมจะลอง ไปไป แอบดูสักนิดสักหน่อยนะครับ น่ากลัวมากนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีคนอยู่อีกไหม เป็นบ้านร้าง ตัวอะไรไม่รู้ครับ ทุกคนครับ ผมก็จะเดินเข้าไปดูบน แถวๆบ้านร้างนะครับ นู่นครับ น่ากลัวมากนะครับ ทุกคนครับ น่ากลัวมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าบ้านหลังนี้เคยมีคนตายหรือเปล่านะครับ แล้วผมก็จะลองไปถามคนเฒ่าคนแก่ดูนะครับ ต้นไม้แถวนี้ เยอะมาก น่ากลัวมากครับท่านผู้ชม ผมก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปดูสักเท่าไหร่นะครับ ขนผมลุกหมดเลย บ้านร้างมากนะครับ นี่ครับ ในบ้าน เคยมีคนตายหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะครับ ผมก็ไม่อยากเข้าไปแล้ว ข้างข้างบ้านมีต้นโพด้วยนะครับ น่ากลัวมากผมก็ไม่รู้นะครับทำไมถึงร้าง ผมก็ไม่อยากเข้าไปแล้วนะครับ นี่นะครับ บ้านร้าง คนครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับคลิปหน้าผมอาจจะมานอนบ้านร้างนี้หรือไม่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับคลิปหน้าผมอาจจะมานอนบ้านหลังนี้ก็ น่าจะได้นะครับโอ้ยแต่น่ากลัวมากนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ